สวัสดีค่ะวันนี้ช่องรุ่งสองหกสี่ channel ก็จะมาต่อกันอีกนะคะในเรื่องของถอนหายใจจากนวนิยายสามก๊กฉบับคนกันเองภาคพิเศษกำเนิดปณิธานตำนานนิยายเงาฝันของผีเสื้อโดยคุณเอื้ออัญชลีนะคะซึ่งเป็นตอนที่ยี่สิบแล้วสองปีล่วงผ่านหลังเถวิงเถลิงราชได้ไม่นานเฉิงหวางก็แต่งตั้งจางซื่อเซินผู้เป็นอนุชาเลื่อนขึ้นดำรงตำแหน่งสมุหนายกมอบหมายอำนาจสำเร็จราชการแทนได้ทุกเรื่องเสนาบดีหานซื่อจงจึงถูกลดบทบาทลงและโดนบีบบังคับจนต้องลาออกจากราชการแล้วขี่ม้าปลีกวิเวกจากไปทางทิศใต้ของอาณาจักรตั้งแต่เสนาบดีหานซื่อจงลาออกขุนนางดีๆก็ออกตามเปิดโอกาสให้คนไม่ดีขึ้นมาแทนและไม่ว่าเรื่องอะไรสมุหนายกจางซื่อซิ่นล้วนเป็นคนพิจารณาตัดสินแทนหมู่คณะดังก่อนแล้วจางซื่อซิ่นซึ่งก็เชื่อฟังที่ปรึกษาคู่ใจเพียงผู้เดียวคือหลี่ถงจือนับจากจางซื่อเฉิงปฏิเสธที่จะให้ความเชื่อถือเป็นต้นมาหลี่ถงจือก็เข้าหาจางซื่อซิ่นซึ่งเข้ากันได้ดีจนกลายเป็นคนสนิทหัวจนกันในทุกเรื่องราวและเมื่อจางซื่อซิ่นได้มีอำนาจพังงาดขึ้นมาอีก ทีถงจือกับพรรคพวกทั้งกระจุกก็ได้ตำแหน่งก้าวหน้าขึ้นมาด้วยจากนั้นแนวทางการปกครองซึ่งมุ่งเน้นความอยู่เย็นเป็นสุขของราษฎรก็ชะงักงัน หอลู่ไถถูกสร้างขึ้นอีกมาครั้งหนึ่งพร้อมวังตระหง่านตามมาด้วยการเรียกเก็บภาษีในอัตราแพงและเกณฑ์ประชาชนมาเป็นไพร่พลแรงงานไม่เว้นว่างขณะที่เหล่าขุนนางเอาแต่เสพสุขหาความสำราญจนเกิดเสียงถอนหายใจไปทั่วทุกแห่งหนเมื่อฟ้าและดินไม่สัมพันธ์กันวิญญูชนย่อมยุติการงานอันสำคัญเพื่อหลีกเลี่ยงวิบัติภัยเสีย แล้วหันมาพัฒนาด้านในของตนเองดังนั้นสามพี่น้องจึงได้แต่ประพฤติตนวางเฉยอยู่แต่ในเรือนพัก ครั้นได้ยินเสียงถอนหายใจของหลอกว้านจงบ่อยครั้งหวังอิงสงก็เกิดความเวทนาและชวนกันไปเดินเล่นระหว่างนั้นพวกเขารับรู้ได้โดยตลอดว่ามีคนสะกดรอยตามเหมือนทุกครั้งตั้งแต่หน้าเรือนพักและเปลี่ยนคนตามเป็นทอดๆโดยไม่ได้ปิดบังตนเองตรงกันข้ามกลับพยายามเปิดเผยให้รู้ตลอดเวลาอันสะท้อนถึงจิตใจที่ต้องการอวดโอ้อำนาจของตัวเองให้เห็นหากเห็นแล้วยังทำเฉยก็จะแสดงความหยาบช้ามากยิ่งขึ้นเวลาที่พวกเขาไปทำธุระหรือเดินตลาดมักจะมีนักปลอมแปลงเหล่านี้มาแสดงบทบาทเหมือนผีหลอกตอนกลางวันติดตามไปทุกหนแห่งเสมอ หวังอิงสงรับรู้และอดกลั้นเขาโอบไหล่น้องชายตาม เดินไปตามถนนและพูดจาเสียงดังอย่างตรงไปตรงมาหวังเตือนสติให้คนเหล่านั้นเอาไปรายงานเจ้านายอย่างจริงใจ ขณะที่บ้านเมืองกำลังอยู่ในภาวะวิกฤต ข้าอายในอกเหลือเกินที่มองเห็นคนของราชการเอาตำแหน่งหน้าที่ของตนเองมาใช้สนองพวกฉ้อฉลบ้านเมือง แต่คนเหล่านั้นทำเอ่อเหมือนไม่ได้ยินด้วยเป็นเพียงผู้น้อยรับคำสั่งมาเท่านั้นความหวังดีของเขาจึงไร้ผลหวังอิงส่งพาหลอกว้านจงไปนั่งพักในศาลาริมคลองเล็กๆสายหนึ่งชายที่ติดตามมานั่งลงไม่ห่างแล้วยกเท้าขึ้นมากระดิกด้วยสีหน้าเปี่ยมไปด้วยชัยชนะ หวังอิงสงรู้สึกผิดที่ชวนน้องชายออกมาเดินข้างนอกหลายเดือนมานี้พวกเขาแทบไม่ได้พูดคุยกันราวกับว่าคำพูดใดก็ไม่ปลอดภัยเพราะมันจะแปลเป็นเรื่องเลอะเทอะสร้างความผิดเพี้ยนทำร้ายสังคมได้เสมอสองคนเพียงเหม่อมองภาพเงาในน้ำแม้แต่ดวงตาก็ไร้การแสดงออกสิบกว่าปีล่วงผ่านนับแต่วันแรกที่พบกันวันนี้พวกเขาต่างเปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่น้อยหวนนึกถึงครั้งแรกที่พบกันหนุ่มน้อยคนนั้นมุดออกมาจากใต้โต๊ะในโรงอุปรากรยังไม่ทันจะรู้จักกันดีก็ขอติดตามเขาไปเป็นกองกำลังกู้ชาติด้วยหวังอิงสงถามตนเองเขาทำถูกหรือเปล่านะนำน้องชายคนนี้ออกมาจากเส้นทางการเป็นนักประพันธ์อุปรากรมาสู่วิถีทางการเมืองซึ่งเผยความคดเคี้ยวที่ไม่นำไปสู่อะไรเลยนอกจากความหื่นกระหายในอำนาจของคนกลุ่มหนึ่งส่วนคนที่ปรารถนาดีต่อบ้านเมืองกลับต้องถอยหลบ เขายังจดจำถึงความทุ่มเทของน้องสามในการเกื้อหนุนจางซื่อเฉิงอย่างจริงใจผ่านการเรียนรู้และทำงานในเรื่องที่ตัวเองไม่ได้ถนัดเพื่อเสริมคุณสมบัติผู้นำที่ขาดด้อยของจางซื่อเฉิงแต่ในที่สุดเมื่อได้ก้าวขึ้นไปนั่งบัลลังก์มังกรสมใจอยากสิ่งที่พวกเขาได้รับกลับกลายเป็นการล่วงละเมิดจากคนโง่เขลาที่มุ่งทำร้ายบ้านเมืองเพื่อเงินตราและอำนาจของตน มาถึงตอนนี้เขารู้สึกอายในอกและอยากขอโทษน้องสามเหลือเกิน ข้าอยากขอโทษเจ้าหลอกว้านจงชะงัก พี่ใหญ่หมายถึงอะไรชายที่ติดตามมารีบเอียงหูฟังหวังอิงสงรำลึกเล่านับแต่ออกจากเส้นทางนั้นมาจนถึงบัดนี้ต่างไม่ใช่เด็กกันแล้วแม้ภาพของปณิธานในใจไม่เคยพร่ามัวเขายังคงต้องการเห็นแผ่นดินปกครองด้วยชาวฮั่นไม่ใช่คนเถื่อนแต่นึกไม่ถึงว่าผู้ปกครองชาวฮั่นก็ไม่ต่างกันพอมีอำนาจก็เสียคนจนหลงลืมความตั้งใจแต่เดิมสิ้นหวังอิงสงปลายตามองชายที่ติดตามมาซึ่งยิ่งกระดิกเท้าตอบอย่างยียวนแล้วกล่าวว่า นอกจากพวกเขาจะขยันทำเรื่องน่าอายเช่นนั้นแล้ว พี่ไม่เคยได้ยินใครเอ่ยถึงการกอบกู้บ้านชาติเมืองอีกเลย แล้วถอนหายใจออกมาอีกครั้ง หลอกว้านจงเรียกอย่างเข้าใจ พี่ใหญ่ ข้าไม่เคยนึกเสียใจแม้แต่น้อยที่ติดตามพี่มาหลองหวังอิงสงเห็นแววตาของหลอกว้านจงฉายความมุ่งมั่นดังดวงจันทร์พลันให้เข้าใจได้ว่าหากมีศรัทธาก็จะเกิดความหมายในตัวเองโดยไม่ต้องคำนึงถึงผลได้ผลเสียใดเลยแท้จริงแล้วเขาเองยังยืนหยัดอยู่ได้เพราะความจริงใจของน้องสามเช่นกันหวังอิงสงเพียงตอบน้องชายด้วยรอยยิ้มขอบคุณและคล้ายนึกขึ้นได้จึงเอ่ยถาม นับแต่เข้าซูโจวมาสองปีแล้ว ยังไม่เคยเห็นเจ้าไปเยี่ยมซีเอ๋อสักครั้งหลอกว้านจงระบายยิ้มเจือจางถ้าข้าไปหาอาจารย์สื่อในอานพวกเขาก็จะพากันไปยุ่งวุ่นวายที่นั่นข้าไม่อยากทำให้ท่านอาจารย์กับซีเอ๋อต้องหนักใจไปด้วยหวังอิงสงปลอบเอาเถิดพวกเจ้ายังดีกว่าข้ามากมายแม้อยากพบแต่ก็ได้แค่มองดูดวงจันทร์ต่างใบหน้าของนางหลอกว้านจงกล่าวยกย่องถ้าข้ามีโอกาสได้เขียนบทประพันธ์เรื่องของหลิวเย่เหอก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้ข้าสร้างตัวละครหญิงที่มีจิตสำนึกเสียสละเพื่อสังคมหวังอิงสงเอ่ยถามมาถึงวันนี้เจ้าเสียดายวันเวลาที่สูญไปเสียไปหรือบ้างไหมแทนที่จะได้ทำในสิ่งที่ชอบหลอกว่านจงถามกลับหรือพี่ใหญ่รู้สึกเสียดายแล้วเขาก็เล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังว่าพระเจ้าโจเหวินหวางเสด็จตรวจราชการเชือกรัดฉลองพระบาทหลุดออกมาทรงเหลียวซ้ายแลขวาแต่ไม่พบใครจะเรียกใช้ได้สะดวกดังนั้นจึงทรงก้มลงผูกเชือกรัดฉลองพระบาทด้วยพระองค์เองนั่นหมายความว่าในการปกครองของพระองค์ทุกคนล้วนทำตามกฎของฟ้าดินและตระหนักในหน้าที่รับผิดชอบของตนโดยไม่มีผู้ใดคิดจะได้ดีจากการประจบสอพลอแม้แต่คนเดียวก่อนที่จางซื่อเฉิงจะขึ้นเป็นจักรพรรดิเขาเสียสละได้ทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งความชอบธรรมแต่เมื่อการวิวัฒน์เสด็จเสร็จสิ้นลงแล้วเขากลับรู้สึกประหนึ่งว่าตัวเองเป็นเทพที่อยู่เหนือทุกอย่างแล้วกลับไปยึดถือชีวิตอันประดับประดาไปด้วยทรัพย์สลิงคารอีกครั้งดังนั้นเขาจึงวางมือและมอบอำนาจการปกครองให้กับจางซื่อเซินแม้แต่การไปทำพิธีพลีกรรมบูชาฟ้าดินบนภูเขาระบบอันเป็นธรรมซึ่งหมายจะร่วมสร้างกันในตอนแรกกลายเป็นเรื่องที่จางซื่อเซินเพิกเฉยโดยสิ้นเชิงเขาสนใจแต่การปกครองที่เอื้อต่ออำนาจของตนเท่านั้นบุคคลผู้ไร้สติปัญญาจึงพากันลุกฮือขึ้นมาสร้างปัญหาขณะที่ผู้มีความสามารถกลับถูกกีดกันทางฝ่ายข้าราชบริพารก็ยอมจำนนต่อจางซื่อซิ่นและคอยรับผลประโยชน์ไปด้วย ส่วนฝ่ายที่ตั้งใจจะกราบทูลความจริงกับเฉิงหวงก็เข้าไม่ถึง เมื่อมีแต่คนคิดเอาเข้าตัว อย่างเดียว จึงสร้างความท้อถอยในใจให้แก่ประชาชนอย่างมาก หลี่ถงจื่อใช้อำนาจไปในทางก่อความหวาดระแวงขึ้นในหมู่ขุนนางและชาวบ้าน อ้างว่าเพื่อสอดแนมผู้ไม่ภักดีต่อราชสำนัก แต่เขากลับส่งคนไปคอยติดตามขุนนางที่ยังคงปฏิญาณปฏิรูปบ้านเมือง ดังนั้นจึงไม่แปลกที่ต่างคนต่างรู้สึกชะงักงานกับสิ่งที่เกิดขึ้น แม้แต่ผู้สูงหรือผู้อยู่ต่ำต่างไร้ความตระหนักในหน้าที่รับผิดชอบของตน บรรยากาศเต็มไปด้วยความผิดปกติและไร้ระเบียบวินัย เสียงประชาชนเริ่มก่นด่ากันระงม หลอกว้านจงรำพึง อีกไม่ช้าจูหยวนจางจะต้องยกทัพมาโจมตีแน่ เช่นนี้ สถานการณ์ยังคงเรียกร้องให้พวกเราออกไปดำเนินการสร้างระเบียบให้เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อสิ่งที่ทำมาไร้ประโยชน์ พี่ใหญ่จึงรู้สึกเสียดายวันเวลาสำหรับความมุ่งมั่นเหล่านั้น เห็นแต่ไกลคือจางหวานซานกำลังขี่ม้ามุ่งหน้ามา ครั้นมาถึงเห็นชายผู้นั้นนั่งอยู่จึงเข้าไปพูดด้วย เจ้ารู้ ไหมเวลานี้จูหยวนจางจะตีเอาหัวเมืองของเราไป ได้จนหมดแล้ว พวกเจ้ายังเห็นแก่ลาภยศเล็กๆน้อยๆ รับใช้คนหลี่ถงจือช่างไม่นึกบ้างเลยว่า หากไม่มีแผ่นดินอยู่แล้วจะรักษาลาภยศเหล่านี้ไว้ได้อย่างไร ชายผู้นั้นจึงลอยหน้าลอยตาเดินไปเหมือนเป็นคนบ้า พอรู้ข่าวหลอกว้านจงจึงรู้ความในของจูหยวนจาง ตอนอ่องเต้เฉิงนั่งบัลลังก์ใหม่ๆ จูหยวนจางกลับเงียบเฉย เขาคงรออย่างใจเย็นให้เสียความนิยมของประชาชนก่อน แล้วจึงค่อยใช้โอกาสนี้รุกตีเอาทีละเมือง ราวกับหยิบของใส่ถุงอย่างง่ายดาย หวังอิงสงเปลย แล้วนี่เราควรจะทำอย่างไรกันดีล่ะ หลอกว้านจงกล่าว เราต้องสำรวมคุณธรรมตามหลักการของขุนนางที่ดีให้หนักแน่น เพราะไม่ว่าอย่างไรจะต้องช่วยกันปกป้องบ้านเมืองให้อยู่รอด และไม่อาจเห็นแก่ความรู้สึกส่วนตัวเล็กๆน้อยๆได้เลย เขาเห็นว่าสิ่งที่จำเป็นในตอนนี้คือความเข้าใจกันระหว่างคนทั้งหลาย แต่สภาพเช่นนี้คงไม่สามารถเกิดขึ้นได้เอง ดังนั้นเขาจึงต้องไปเผชิญหน้ากับหลี่ถงจือสักครั้ง เพราะตราบใดที่หลี่ถงจือยังไม่ตระหนักถึงความสำคัญของหน้าที่ตน จะต้องก่อเรื่องที่ทำร้ายส่วนรวมเช่นนี้ไปเรื่อยๆ พี่ใหญ่ พี่รอง เห็นทีข้าจะต้องไปพบหลี่ถงจือสักครั้ง จางเหวินซานถามว่ารู้จักกันหรือเปล่า เขาเพียงแต่จำเขาได้เลือนลาง หน้าขาววอก เคยเป็นศิษย์ร่วมสำนักกับอาจารย์ไซนื่ออาน แต่ก็คิดด้วยความตั้งใจดีว่าจะสามารถพูดให้หลี่ถงจือเข้าใจ และหันมาร่วมมือกันเพื่อความอยู่รอดของบ้านเมืองได้หรือไม่ นั่นก็เป็นอีกเรื่องราวในเรื่องราวของเรื่องถอนหายใจ จากนวนิยายสามก๊กฉบับคนกันเองภาคพิเศษกำเนิดปณิธานตำนานนิยายเงาฝันของผีเสื้อโดยคุณเอื้ออัญชลีสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ